เปลี่ยนอารมณ์นิดนึงก็แล้วกันนะมาที่ข่าวซีเรียสกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
กรณีของพี่ลูกหมีรัศมี
อืม
นางแบบยุค เก้าสิบ ชื่อดังเลยล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวโดนดารายุค
อืม
เก้าสิบ อีกคนนึงอักษรย่อปอปา
ค่ะ อืม
ยืมเงินไป สอง ล้านแล้วไม่คืนคุณผู้ชมประเด็นนี้หลายคนก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะคะ
อืมเยอะ
ว่าเอ๊ะใครกันหนอ
ค่ะ เออ
เออ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะพี่ลูกหมีก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้กับสื่อมวลชนอีกครั้งนะคะ ว่าความเสียหายทั้งหมดตอนนี้ที่ไม่ใช่แค่ตัวพี่ลูกหมีแล้วแหละ รวมๆทั้งหมดเนี่ยก็ สิบห้า ล้านบาทแล้ว
ค่ะ
และในเรื่องของคดีกำลังเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย เพราะในวันที่
อืม
ยี่สิบ นี้ค่ะตำรวจจะออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองถ้าคุณดาราปอปาคนนี้ไม่มา
อืม
ขั้นตอนต่อไปก็คงต้องออกหมายจับซะแล้ว
เอาส
อ๋อ
ิ
แต่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนและมิตรภาพตัวเองก็เลยไม่อยากจะให้เรื่องไปถึงขั้นนั้น
ค่ะ
อยากให้ติดต่อมาแสดงตัวมาเจรจาต่อรองกันมาพูดคุยกันที่สำคัญพี่ลูกหมีเนี่ยยินดีถอนแจ้งความถ้าคุณดาราปอคนนี้เนี่ยนะนำเงินทั้งหมดมาคืนก่อนวันที่ ยี่สิบมิถุนายนนี้
อืม
อ๋อ อีกสองวัน
นี่มันวันที่สิบแปด แล้วนะ
อีกสองวัน
อ่
เออ เขาติด
อ๋อ
า
ต่อไปบ้างยังอ่ะ
อะก็ลองดูก็แล้วกันเดี๋ยวทางเราจะสอบถามไปอีกทีหนึ่ง
เออ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่มีหลายคนเนี่ยมาเตือนว่าให้พี่ลูกหมีระวังเรื่องความปลอดภัยของตัวเองไว้หน่อยก็แล้วกัน
เออ
เรื่องนี้พี่ลูกหมีเนี่ยก็ยอมรับว่ากลัวอยู่เหมือนกันพร้อมกับบอ
อืม
กว่าถ้าวันหนึ่งตัวเองเป็นอะไรขึ้นมาก็เชิญพี่ๆนักข่าวมาทำงานด้วยนะมางานด้วยเออ
อ๋อ
ฟังเสียงพี่ลูกหมีหน่อยค่ะ
แล้วผู้เสียหายแหละเล่าให้ฟังเองว่าพี่ระวังเรื่องโดนทำร้ายนะ พอพี่ๆเตือนก็กลัว <laughs> กลัวกลัวแบบมันก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะค่ะ ไปงานศพด้วยนะ ในส่วนของลูกหมีอะก็คือถ้าพี่โอนเงินวันนี้ลูกหมีสามารถไปโรงพักแล้วก็ถอนแจ้งความให้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเลยเถิดบานปลาย ช่วงนี้ก็ก็เบลอไปหมดเพราะยุ่งมากหมายถึงยังนึกไม่ออกเลยว่ามันควรจะเป็นรูปแบบยังไง แต่ว่ามาคุยกันดีที่สุดค่ะ มาคุยกันดีที่สุด มันต้องมีทางออกสิคะ เรามีปัญหาเราก็ต้องแก้แล้วต้องมีทางออก แต่ถ้าพี่หนีปัญหา มันไม่มีทางจบสวยแน่นอนค่ะ
อันนี้เห็นด้วยนะคะอืม
เอาพูดตรงๆดูจากแบบนี้แล้วเจ้าหนี้เขาก็อยากได้เงินของเขาคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยมาพูดคุยกันดีๆอีกสองวันใช่ไหมเชอรี่เนาะอืม
อ๋อ ค่ะ อืม ใช่นะคะอ่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องพักกันเลยดีกว่านะคะไปต่อกันที่เรื่องแซ่บๆนะคะ
อะไรอีกอะแม่
คุณหนิงปณิตาไง
ค่ะ อ้อ
เออ
ล่าสุดนะคะ ออกมาฟาดกลับอดีตสามีนะคะว่าถ้าไม่จำเป็นเธออย่าโทรมานะ
เอา
อ๋อวันก่อนเขาจัดรายการใช่ไหม
คือเรื่องราว ถูกต้องเป็นรายการสดนะคะคือพี่หนิงกับพี่
ค่ะ
อืม
ธัญญาไปออกรายการแล้วปรากฏว่าอยู่ดีคุณจินโทรมา
ค่ะ เอาเหรอ
เออนะคะ ก็คือคุณหนิงก็เลยพูดกลางรายการสดนั่นแหละบอกว่าเอาจริงนะ กรุณาขออนุญาต เอ่อ ผู้หญิงของคุณก่อนละกัน ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ที่คุณหนิงได้ ได้ ได้พูดถึงวันนั้นก็ออกมาเปิดใจนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้อดีตสามีโทรมา
เออ
ถ้าไม่ใช่เรื่องลูกที่สำคัญตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรจะคุยด้วยแล้ว
อืม
จะทำอะไรก็นึกถึงลูกเยอะๆ ที่สำคัญนึกถึงผู้หญิงที่คุณคุยด้วยอ่า
เออ
ประมาณนี้เลย อ่ะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ
แต่อย่างกรณีโทรเข้ามาอย่างเงี้ยหนิงก็ต้องพูดสวนกลับเข้าไปถูกป่ะเพราะพี่พี่ย่าหยิบโทรศัพท์แล้วรับแล้วอ่ะพอรับแล้วเนี่ยแล้วถ้าสมมติว่าเกิดมันเป็นข่าวออกมา มันก็กลายเป็นว่าอ้าวเขาจะโทรมาหาหนิง หนิงไม่อยากตกเป็นเป้าเป็นมือที่สามของใคร โทรคุยได้ แต่คุณก็ต้องให้เกียรติคนของ คุณที่จะคุยอยู่ด้วย แต่ในความจริงแล้วหนิงก็จะถ้าใจพูดแบบซีเรียสจริงๆก็แบบ ถ้าจะโทรมาเนี่ยไม่มีความจำเป็นอย่าโทรมาเลย โทรมาคุยแค่เรื่องลูกก็พออะไรอย่างเงี้ย
นะคะเขาก็กลัวจะมันอีลุงตุงนางเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเหมือนละครอีก
ค่ะ ไม่ใช่ไง เคลียร์ตัวเองก่อนไงเออไม่ใช่อะไร
เออ ใช่เคยเคยเป็นแบบว่าภรรยาหลักแล้วสักพักหย่าร้างกันไปจะมาเป็นภรรยารองอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไงคะโอ้
อ่า ไม่ได้ไม่ได้เอาเพื่อความสบายใจของกันและกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ